มาดูเส้นทางของพายุกันหน่อย เส้นทางของพายุรากาซาเนี่ยคุณผู้ชม เริ่มต้นขึ้นเนี่ยที่บริเวณทะเลจีนใต้นะครับ ตอนนั้นความแรงของพายุเนี่ยยังเป็นพายุโซนร้อนรากาซาอยู่ แต่ตัวพายุเนี่ยพอเคลื่อนตัวเข้าสู่เกาะลูซอนของฟิลิปปินส์เมื่อวานนี้เนี่ยปรากฏว่าความแรงของพายุเพิ่มมากขึ้น กรมอุตุนิยมวิทยาแต่ละประเทศก็มีการคาดการณ์ว่าความแรงความเร็วของตัวพายุเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นพายุไต้ฝุ่นรากาซอนนะครับ ก็เคลื่อนตัวเข้าสู่ทางด้านของฟิลิปปินส์เป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ที่บริเวณเกาะลูซอน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมตัวพายุก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้ลงไปสู่อ่าวตังเกีย หลังจากนั้นเนี่ยพอวันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยตัวพายุมีการคาดการณ์ว่าน่าจะขึ้นไปสู่บริเวณตอนบนของทางเวียดนาม ซึ่งเมื่อไหร่ที่ตัวพายุเนี่ยเคลื่อนตัวเข้าสู่เวียดนามเป็นที่เรียบร้อย จากพายุไต้ฝุ่นจะกลายเป็นพายุโซนร้อน พายุโซนร้อนรากาซาเคลื่อนตัวเข้าสู่เวียดนามตอนบน มีการคาดการณ์แบบนี้ว่าตัวพายุเนี่ยน่าจะเคลื่อนตัวเนี่ยเข้าสู่ช่วงเช้าๆของวันพรุ่งนี้แน่นอนว่าพอเคลื่อนเข้าสู่ฟิลิปปินส์ไทยเราฝนก็ตกหนักแล้ว เมื่อไหร่ที่เคลื่อนตัวเข้าสู่ตอนบนของเวียดนาม แน่นอนว่าพรุ่งนี้เราจะเจอกับฝนตกหนักที่เพิ่มมากขึ้น และหลังจากเคลื่อนตัวเข้าสู่เวียดนามตอนบนครับ ตัวพายุก็จะค่อยๆสลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ แต่เมื่อไหร่ที่เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน เจอฝนตกหนักเต็มๆ หลายพื้นที่ตอนนี้เริ่มได้รับผลกระทบแล้ว โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีการประกาศแจ้งเตือนโดยเฉพาะเรื่องของ ห้า จังหวัดที่อาจจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ จังหวัดไหนบ้างครับ มีการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ แจ้งเตือนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก บึงกาฬ อำนาจเจริญ และจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่ง ห้า จังหวัดนี้จะมีฝนเริ่มตกหนักตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนยาวไปจนถึงนี่ครับ ยี่สิบแปด กันยายนก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ฝน ทีนี้แม้ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำจะยังไม่ส่งผลทำให้ฝนตกหนักในพื้นที่ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ก็ตาม แต่ถ้าเราไปดูในช่วงเมื่อวานนี้ หลายพื้นที่เริ่มมีน้ำท่วมแล้วนะครับ น้ำท่วมจากฝนที่ตกแช่ในพื้นที่ด้วยเหมือนกัน อย่างที่ตำบลตลุกอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท จุดนี้น่ากังวลคุณผู้ชมลองดูความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับเขาอยู่กับน้ำมา แปด วันแล้วนะครับ ชาวบ้านต้องไปสร้างเพิงพักริมถนนคันคลองมหาราช หลังจากบ้านเนี่ยถูกน้ำท่วมสูง ไม่มีไฟฟ้าใช้เลย ต้องจุดตะเกียงจุดเทียนแทนกันแบบนี้ กลางคืนเจอปัญหาอีกยุงชุมครับ ส่วนน้ำดื่มก็ต้องไปกรอกในจุดบริการ ซึ่งก็ไกลออกไปจากศูนย์พักพิงอีก ศูนย์เพิงพักแบบนี้อีก ไกลออกไปอีก ลำบากมากๆนะครับ ทางเทศบาลตำบลโพนางดำออก อำเภอสัพพยาก็นำดินมาเสริมเป็นคันกั้นน้ำ ความยาวเนี่ยหนึ่งกิโลเมตร สูงจากเดิม หนึ่ง เมตรด้วยกัน บริเวณชุมชนวัดมะปราง ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาครับ เพื่อเป็นจุดรองรับน้ำที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นจากอิทธิพลของพายุรากาซา ส่วนเขื่อนเจ้าพระยายังคงอัตราการระบายน้ำไว้ที่ สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพื่อรองรับน้ำเหนือที่จะระบายเพิ่ม หากฝนตกลงมาในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ไม่ใช่แค่ที่ชัยนาทคุณผู้ชมอ่างทองเฝ้าระวังเหมือนกันโดยเฉพาะที่อำเภอชัยโย เห็นภาพนี้ครับผู้สูงอายุต้องใช้สะพานไม้ชั่วคราวเนี่ยเพื่อเดินทางเข้าออกบ้านหลังจากในบริเวณพื้นที่เนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาหลากเข้าท่วมชุมชนตั้งแต่ต้นเดือนแล้วต้นเดือนกันยานี่จะสิ้นเดือนแล้วนะครับน้ำยังอยู่แบบนี้เพราะอะไรท้ายเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำต่อเนื่องทุกวันน้ำท่วมขังอยู่แล้วปรากฏว่าน้ำระบายไปที่ไหนไม่ได้เลยนะครับ ไม่ต่างจากชาวอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับลุยน้ำลงไปรื้อไม้เก่าที่จมน้ำเพื่อนำไปเก็บรักษาไว้ก่อนชาวบ้านบอกว่ากังวลว่าข้าวของทรัพย์สินจะเสียหายแบบนี้ก็มีการขนย้ายสิ่งของในขึ้นที่สูงหลังจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนี่ก็จะเป็นผลกระทบนะครับที่ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพว่าแม้ตัวพายุรากาซาจะไม่เข้าไทยแต่เราจะเห็นว่าในพื้นที่ภาคกลางโดยเฉพาะพื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเจอน้ำท่วมหนักอยู่แล้วฝนตกลงมาแช่อีกปรากฏว่าน้ำท่วมขังนานแปดวันนี่ก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะครับ